อันนี้
ส้มตำ
อันนี้ท่ามันแปลกๆอะน้อง
อือหือต่อยอีกเลย
เกินไปอะน้อง ดาบอก ไป
อย่า
ออกไปแล้ว เอาหลุด
อย่า
ไป ไปแล้ว
โอ้
โอ้ย โอ้ ไฟไฟไฟ ไฟช็อตออกเลยได้ปะทีที อีโวโอ้ สเก็ตเนาะ โอ้โอ้ย
ย
ถ้าเกิดสมมติว่าข้ามแม่น้ำข้ามแม่น้ำข้ามแม่น้ำลองดู
พ่อก็รู้นะว่าเราจะเกิดอะไรขึ้น
เออลองดูลองดูให้มันรู้มันไป ไปเลยโอ้
โอ้ เด็
โอ้หลุดโลก
มันต้องใช้แป๊บเท่านั้นแล้วแป๊บสามารถทำบัคให้คุณได้